กินข้าวแล้วได้กินยา ฟ้าฝนนี่ โอ้ย จักจะตก คัก นำนำเนาะพ่อเนาะ คำเพิ่นว่าบ่ตกกะแดดจะแจ้จะแจ้อยู่หั่นแหละ เอ้า บ่ปานใดเด้เนาะคนเนาะ เอาโต๊ะเพิ่นเหยียบตีนนั่นเกิบเจ้าของไว้ บัดนี้เพิ่นสิทกขา ทกบ่ได้บัดนี้ หมากลำไยบ้านเฮา ต้นใดก็ดกดก
เออ ดกครับ
เดี๋ยว
โอ้ย มันย้ำสุกสุกเข้ากันอยู่นะ
สุกพร้อมกัน
ขายกันเนาะ
ขายแล้ว เฮาก็ซื้อมาแกะตากแดดไว้เลย
เปียกออกปะตากแดด
หืม
ตากแดดเปียกออกปะ
เอ้า ก็เอาฮอดเม็ดมันออกตากแดดนะ
ว่า
ซั่นสิเป็นน้ำลำไยได้จังได๋นี่พ่อก็ได้
มันแห้งลงตาก
พ่ออยากให้มันแห้ง พ่อก็แกะเอาเม็ด เอาในออก เอาเปลือกออกแล้ว พ่อก็ใส่ถุงซิปเข้าช่องฟรีซ ยามสิกินพ่อก็ออกมาต้มกินโลด ใส่น้ำเชื่อมกินโลด ก็เป็นลำไยลอยแก้วได้คือกันเนาะ
บ่
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ตอนเฮาต้มใส่น้ำเชื่อมแล้วใส่น้ำแข็ง
ถ้าต้มจั่งใดคือลำไยกับกรอบไม่หอมนะ
เขาก็มีอันน้ำนมแมวใส่นะ มีน้ำกลิ่นของมันใส่นะ มีเชื่อมของมันใส่นะพ่อ พวกนี้มันปรุงแต่งอยู่แล้วล่ะพวกนี้ เฮ็ดหยังก็บ่มีอัน บอกสูตรเฮาก็จริง แต่ว่าความลับในในบ่บอก แต่ละคนน่ะคือกันกับเฮาเฮ็ดแหนมนั่นล่ะ เฮาก็บอกวิธีทำจั่งซั้นจั่งซั้นตามสูตร แต่ว่าความลับในในเฮาก็บ่บอกแม่นบ่ เฮ็ดออกมาจั่งใดแหนมจั่งนุ่ม เฮ็ดออกมาจั่งใดแหนมจั่งสีสวย เฮาก็บ่ได้บอกถึงขนาดนั้น คือกันกับเฮ็ดแคบนั่นล่ะ เฮ็ดให้แคบคือกรอบได้โดน หอมได้โดน เฮาก็บ่ได้บอกเบิดแม่นบ่ นอกจากซื้อสูตรนำเฮา เฮาจั่งบอกแม่นบ่บัดนี้ เฮาบอกสูตรขั้นต้นซื่อๆ คันผู้ใดซื้อเฮาก็จั่งบอกเพิ่นเบิด
กล้วยแม่มะกรูดกินหลายบ่ได้เด้ มันเหนียว <laughs> เออ ตรวจตรวจได้มั้ง โอ้ย กล้วยหอมนางแดงคักเนาะ กระเทียมไม้หอม หอมแท้เนาะ หอมแซ่บเนาะ
เออ เออ
เนี่ย
ยำแข้วเจ้าของ
แบบเฮาบ่ได้กินโดนนะ กล้วยหอมนางแดงนะ
กล้วยหอมทอง
บ่
ไปตลาดไทนะ หวีละ 120 นะเนาะ ที่เฮาบาทนี่เนาะ หวีใหญ่
ผู้ใดเนาะ
ฮะ
ผู้ใดเนาะ
ไอ้มันว่ามันเขาบอกนั่น
เว้าเร็วแต่ว่าความไกลเลยเนาะ
มันแล่นรถเร็ว
มันก็บอกทันนะ
ฮะ
ก็เลยบอกทันนะ
ว่ามันเขาอยู่ทางนาบ่
ไปรักบอก ไปรัก
ไปรัก
แม่กินด้วย พอบ่
แล้วแต่ศรัทธาเขาสิให้
ให้เขามาแล้ว กินหมดได้ ดีๆ ได้ไหมดีนะ ขอลองใจเขาอิ่มแล้ว
น้ำตกพลิ้ว อันมองอันแม่ไปเที่ยว อันสมัยแม่เป็นสาวนะ แม่เห็นแอนบอยพากันไปเที่ยว ทีมงานเขาเจ้าพากันไปเที่ยว ปลาตัวมันกัดแม่หั่น ใหญ่เนาะ โตส่ำแขน ตอนแม่ไปมันโตส่ำนิ้วก้อยอะ
โอ้ย รุ่นหลายรุ่นแล้วครับ
หลายรุ่นอยู่ ว่าพื้นนั่น แม่นึกว่ามันสิบ่ใหญ่หั่นดอก ใหญ่เนาะหั่นดอกปลาอันนั้น
มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
แบบว่า มันดูดสปา มันเฮ็ดสปาหั้นนะ เพราะมันดูดกินแต่ผิวนอกเฮาซื่อๆ แต่ว่าของแม่มันบาง มันก็เลยเลือดเลยออกเนาะ
แม่น มีคนดูยัง มีคนดูแล้ว 14 คนนะครับ เฮ็ดโต๊ะมา อันปิดประตู มีคนเบิ่งอยู่หนึ่งคน เฮ็ดกับข้าว 100 คิดเร็วๆ เฮ็ดจั่งใด คิดเร็วๆ นี่นะ
เป็นหยัง
เฮ็ดบ่เป็น
อ้าว พ่อก็ลงคลิปเรียวไปธรรมดาโลดนะ เพราะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง เดี๋ยวก็ได้เอง เขาบางคนเขาก็ลงถ่ายแล้วก็ลงคลิปเรียวไปโลดนะ
ลองเฮ็ดอันคลิปย่อ ย่อลงมาสิเร็วบ่
แม่เคยไปย่อแต่ในคลิปเรียว ในอันมองตัดต่อน่ะแม่ย่อบ่เป็น แม่หาบ่เป็น
ย่อคับคัดมันเร็วบ่
เร็วน่ะ ตอนเฮ็ดอยู่ในโน้ตบุ๊กน่ะเร็วอยู่ อันนี้มันแม่เฮ็ดบ่ได้ มัน อันนั้นมันน้อย แม่หาบ่เห็นพร้อมหั่นล่ะ ในโทรศัพท์
9 นาที
ก็เลยเก็บค่าใส่ปากกาตัวพับจ้ะ
พอลองย่อ
ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วมื้อนี้นะ
เจ็ด แปด
ไม่ยังพอ
เอ๊ะ มันก็บ่มีเด้อล่ะ มันก็หายไปเลย
บ่ อะไรหายไปเลยนะ
คลิปนี้ ชมคลิป
เอากรรไกรตัดน่ะบ่
บ่ พ่อย่อ รับชมครับ ติดตามไว้นะครับ จะพาไปทานอะไรก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเสนอมาอีกนะครับ
คันมันสิให้เฮ็ดความเร็วน่ะ มันก็เขียนว่าความเร็ว ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3
บ่
แต่ว่าบ่มีเลยเนาะ บ่มีแล้วเนาะ ตอนอยู่สมุทรสาครแม่ก็เฮ็ดอยู่ มันอยู่ในคับคาดเด้ล่ะพ่อ
บ่
แต่ว่าแม่เฮ็ดในจอคอมเนาะ อันนั้นเนาะ จอโน้ตบุ๊กหั้นนะ
เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเพิ่ม ระบบเสียงนะครับ
เพราะว่ามันเขียนความเร็วเนาะ
เร็ว
ตัดกรรไกรนะมันตัดซื่อๆ ก็
เสียงเพลย์ลิสต์ ลิขสิทธิ์ แต่ละ
เออ
แยกบันทึก
สิได้พับผ้าแล้ว